วันนี้เป็นวัน แรม8ค่ำเดือน12ก็วันพระก็ได้เวียนมาบรรจบครบอีกสัปดาห์หนึ่ง นี่วันพระก็เป็นวันวัฏฏะสงสารเหมือนกันวนวนเวียนเวียนอยู่เนี่ย เกิดตายเกิดตายเกิดตาย นะ วัฏฏะสงสารก็คือเกิดตายเกิดตายเนี่ย นะวัฏฏะสงสาร สงสารแปลว่าเกิดตายเกิดตาย วัฏฏะแปลว่าวนวนเวียนเวียน ก็แสดงว่าเกิดตายวนวนเวียนเวียนอยู่เนี่ย นะไอตัววนวนเวียนเวียนนี่ก็เหมือนกับว่า เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดวนวนเวียนเวียนอยู่เนี่ยสลับปรับเปลี่ยนไปมา และวนวนเวียนเวียนวงใหญ่ๆก็คือเปลี่ยนภพภูมิไปเรื่อยๆถ้ามีบุญหน่อยก็สุคติ วนวนเวียนเวียนอยู่ที่สุคติ มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ หรือไม่ก็ได้นั่งสมาธิชั้นสูงก็จะได้ถึงปฐมฌานเข้าสู่ พรหมสมบัติ แต่ถ้าหากว่า ต่ำกว่านั้นก็วนวนเวียนเวียนอยู่แต่ ทุคติ มีสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นเนี่ยนั่นแหละเขาอยู่ในทุคติก็ละ หมูหมาเป็ดไก่ ก็แย่กว่านั้นหน่อยก็ เป็นเปรตแย่กว่านั้นอีกก็ อสุรกายไปสุดสุดก็นวดสัตว์นรก ก็วนวนเวียนเวียนอยู่ในที่ต่ำอย่างนั้น วนวนเวียนเวียนอยู่อย่างนี้ เนี่ยวัฏฏะสงสารเนี่ยคำว่าวัฏฏะสงสาร ก็แลกกันด้วยทุกข์นะ โดยมีความหวังว่าจะได้สุข โดยมีความหวังว่าจะได้สุข แต่จริงๆนะ มีทุกข์เป็นที่ตั้งมีทุกข์อยู่เบื้องหน้า